การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีติดต่อกันหลายวันรวมถึงการกำชับหัวหน้าส่วนราชการให้ปรับตัว ถูกมองถึงนัยยะทางการเมืองว่าส่งสัญญาณเตรียมยุบสภาหรือไม่นะครับด้านหนึ่งอาจจะทำให้เห็นภาพนายกทำงานเชิงรุกมากขึ้น แต่ก็มีข้อสังเกตครับว่าพื้นที่ที่ไปติดตามงานเชื่อมโยงกับฐานเสียงของพลังประชารัฐ ติดตามกับคุณ Yanee ไหว้ครูครับ
ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรี แต่หัวหน้าส่วนราชการก็ถูกนายกรัฐมนตรีกำชับด้วยว่าจะซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์
กลางสู่ภาคสู่ท้องถิ่นเราจำเป็นต้องที่ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันทำให้เราสามารถที่จะทำแพลตฟอร์มต่างๆคิดว่าปัญหาสำคัญก็คือเรื่องโควิด
หรือฟังก์ชัน ต่างก็เป็นผู้นำที่ต้องเปลี่ยนแปลงรับมือกับทุกสถานการณ์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประชาชน
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยังคงเดินหน้าเพื่อรักษาพลวัตของประเทศไทยในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เช่นเดียวกับวิดีโอแสดงผลงานของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือสรน
เราได้ใช้เทคโนโลยีเชื่อมกับประชาคมโลก
ก็ย้ำสนับสนุนงานของผู้นำประเทศเพื่อความต้องการของประชาชน
นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมระหว่างประเทศ และการหารือผดุงกรุงเกษม
จะโควิด น้ำต่างประเทศ สิ่งแวดล้อมสังคมหรือเศรษฐกิจ
นอกจากนี้ ยังจัดกำหนดในการเผยแพร่ภารกิจของนายกรัฐมนตรี
เกิดขึ้นภายใต้บริบทการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ทั้งสิ้น
ผลการดำเนินงานและข้อมูลข่าวสารของ
รวมๆไปถึงข้อสังเกตก่อนหน้านี้กรณีนายกรัฐมนตรีกำหนดภารกิจลงพื้นที่จะสมุทรปราการ ชัยนาท ชลบุรี เพชรบุรี เรียกว่าคิวยาวคิวแน่นทุกสัปดาห์ หลังกักตัว Work from Home ช่วงโควิด สิบเก้า เกือบ ห้า เดือน เพราะโควิดเป็นเหตุให้ห่างเหินประชาชน หรือเพราะเสียงสะท้อนของสสพลังประชารัฐ หรือทั้งหมดเป็นสัญญาณยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่กันแน่ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างน้อยสองคนวิเคราะห์ตรงกันว่า นี่คือการปรับโหมดการทำงานที่หวังลดข้อครหา ทอดทิ้งประชาชน และลบภาพความขัดแย้งทางการเมือง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาระงานทางราชการจะสืบเนื่องถึงผลพลอยได้ทางการเมืองที่หมายถึงคะแนนนิยม ซึ่งเปรียบเสมือนนิยามที่ว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว
คือผมว่าตรงนี้คงจะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปลบความวิพากษ์วิจารณ์
อือฮึ
ของประชาชน
อือฮึ
สื่อมวลชน ที่บอกว่าอยู่แต่ในทำเนียบไม่ออกไปไหนเลยไม่ลงพื้นที่
อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
โทนี่ก็ได้
อือฮึ
ที่พูดนายกเนี่ย
อืม
work from home อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนกับวิธีการทำงานมากกว่าแล้วผมว่าบริบทอื่นๆอย่าไปคิดเลย
อืม อืมอือฮึ
นะครับมันคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องการลดช่องว่างไม่ใช่ของเรื่องการยุบสภา
อือฮึ อือ อือ อือฮึ
เสียงที่เคยสนับสนุนท่านนั้นเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากร้อยเอกธรรมนัสที่ได้ไปทำการล็อบบี้บรรดาสสอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนายกได้อย่างมีเสถียรภาพเพราะฉะนั้นจากสองข้อนี้เนี่ยเชื่อว่าท่านเองท่านต้องตระหนักว่าคะแนนนิยมของท่านณขณะนี้เนี่ยมันไม่มั่นคงพอที่ท่านจะดำรงตำแหน่งยาวนานต่อไปสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือการปรับกลยุทธ์ในการที่จะ
อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ อืม
ลงไปเพื่อที่จะให้สสในพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
รู้สึกว่าท่านเองนั้นเนี่ยมีความผูกพันอยู่กับพวกเขา
มีข้อสังเกตและย้ำเตือนจากฝ่ายวิชาการถึงฝ่ายการเมือง กรณีกำหนดภารกิจราชการที่แฝงนัยยะทางการเมืองไว้ด้วย อาจสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ และถ้าส่องไปที่ภารกิจราชการการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี อาจหมายถึงการติดตามและเร่งรัดผลดำเนินนโยบาย ด้วยมีกำหนดการชัดเจนทั้งโควิดและเศรษฐกิจที่ต้องเร่งรัด แต่ถ้าสแกนเป็นรายพื้นที่ทางการเมือง สมุทรปราการเป็นฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่เรียกว่าบ้านใหญ่ตระกูลอัศวเหม หรือจะไปที่ชัยนาทก็เป็นพื้นที่หลักกลุ่มสามมิตรของเสี่ยแฮงอนุชานาคาสายที่จ่อคิวรอปรับโครงสร้างของคนในพรรคอยู่เช่นกัน ส่วนชลบุรีใครๆก็รู้ว่านี่คือพื้นที่ของเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น เช่นเดียวกับที่เพชรบุรีก็น่าจะพอเห็นภาพว่าพลังประชารัฐก็คาดหวังให้นายสุชาติอุตสาหะขยายฐานเสียงทางการเมืองออกไปอีกด้วย ซึ่งพอจะสะท้อนภาพการลดช่องว่างระหว่างกัน คือนายกรัฐมนตรี สสและประชาชนที่เลี่ยงไม่ได้ว่านี่คือนัยยะทางการเมือง Yanee ไหว้ครูไทย พี บี เอส รายงาน
อันนี้เป็นส่วนที่เราพัฒนา